พลตำรวจโทนิธิธร จินตกานนท์ผู้บัญชาการศึกษาหัวหน้าคณะทำงานเสริมสร้างภาพลักษณ์ตำรวจจราจร พร้อมด้วยนายแพทย์แท้จริงศิริพานิชเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงผลการขับเคลื่อนโครงการอาสาตาจราจร เพื่อมุ่งหวังให้ประชาชนช่วยกันสร้างวัฒนธรรมการขับขี่ปลอดภัย โดยดำเนินโครงการต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 4พร้อมมอบเงินรางวัลให้กับเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถที่บันทึกอุบัติเหตุทางถนน หรือการกระทำผิดกฎจราจรที่สามารถใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดี หรือเป็นคลิปที่เป็นอุทาหรณ์ที่จะช่วยให้ประชาชนเกิดการตระหนักรู้ในการขับขี่ตามกฎจราจร ซึ่งในวันนี้มีการมอบรางวัลให้กับคลิปที่ได้รับการคัดเลือกประจำเดือนธันวาคม 2567 และเดือนมกราคม 2568 รวม 20 รางวัล เป็นเงินทั้งสิ้น 100,000 บาท โดยบริษัทวิริยะประกันภัยเป็นผู้สนับสนุนสำหรับผู้ที่ต้องการเข้าร่วมกิจกรรม สามารถส่งคลิปมายังช่องทางเพจอาสาตาจราจร เพจตำรวจทางหลวง เพจกองบังคับการตำรวจจราจร รวมถึงเพจเครือข่ายที่ร่วมโครงการ ได้แก่เพจมูลนิธิเมาไม่ขับ สวพ91 และจสร้อยคลิปที่มีเนื้อหาน่าสนใจผ่านการคัดเลือก จะได้รับเงินรางวัลและใบประกาศเกียรติคุณ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ